สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้ได้นำบทความจากเพจพ่อสอนลูกลงทุน เขียนโดยเสี่ยยักษ์-วิชัย วชิรพงศ์นักลงทุนรายใหญ่ โพสต์ในหัวข้อ ใครๆก็จ้องจะกินเราตลอด เอาล่ะ เรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ อาทิตย์ที่ผ่านมามีเพื่อนที่โตมาด้วยกันตอนที่อยู่อยุธยา บอกจะขอแวะมาหา อุตส่าห์ขับรถมาหาถึงระยอง บอกมีโอกาสจะนำมาเสนอ เรื่องก็มีอยู่ว่า มีที่ดินที่ภูเก็ต เอกสารสิทธิ์คือสคก็คือสิทธิครอบครอง ว่าสามารถนำไปเปลี่ยนเป็นโฉนดได้ มาขายป้าไร่ละ เจ็ด ล้านบาท แต่หลังจากเปลี่ยนเป็นโฉนดแล้ว ซึ่งราคาประเมินของกรมที่ดินจะขึ้นได้เป็นไร่ละ สิบสี่ ล้านบาท ป้าฟังแล้วน่าตื่นเต้นมาก เขาจะพาไปพบเจ้าของที่ดิน พาไปพบที่ดินจังหวัดภูเก็ตเลย จะพาไปพบเจ้าหน้าที่ที่ดินที่เป็นคนทำเรื่อง ทำการรังวัด เรื่องของเรื่องก็คือ เขาแสดงความมั่นใจว่าสามารถเปลี่ยนเป็นโฉนดได้แน่นอน ป้าเริ่มจะกินเหยื่อละ ป้าได้นัดวันจะไปภูเก็ตวันอังคารนี้ คิดว่าไม่มีอะไรจะเสีย แต่พอป้ากลับมาเริ่มศึกษากลับมาคิดดีๆ ถามนักกฎหมายมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด รัฐได้มีการยกเลิกสคหรือว่าสิทธิครอบครองทั่วประเทศไปแล้ว ใครที่ถือที่ดินที่ติดสคต้องร้องต่อศาลเพื่อพิสูจน์สิทธิ์ความเป็นเจ้าของจริงๆ และถ้าใครเอาสคไปเรียกร้องขอออกโฉนด แล้วกลายเป็นสคปลอม เราจะโดนข้อหาว่าให้ข้อมูลเท็จ มีโอกาสติดคุกได้เลย พอยิ่งศึกษา ป้าเลยรีบคายเบ็ดออกทันที ไปถามเพื่อนผู้เชี่ยวชาญเรื่องที่ดิน แกบอกว่าไม่ซื้อคือกำไร แกบอกคนภูเก็ตรวยกว่าเสี่ยยักษ์ตั้งเยอะ ทำไมเขาถึงจะปล่อยหมูมาให้ถึงเสี่ยยักษ์ ตอนนี้ที่ภูเก็ตฟ้องร้องกันเต็มไปหมด อย่าหาเรื่องเลยครับ เรื่องหุ้นเสี่ยยักษ์อาจเป็นเสือ แต่เรื่องที่ดินอาจเป็นหมูได้เลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรจะทำอะไรกับเรื่องเราที่เราเชี่ยวชาญ เราเก่งดีกว่า อย่างคำสอนของอากงบอกว่า เทียพางพีเฉา แปลว่า ฟังดูหอมหวาน พอดมเข้าไป มีกลิ่นเหม็นๆ ก่อนจะตัดสินใจร่วมทุนหรือลงทุนอะไร ให้นึกเสมอว่า ใครๆ จ้องจะกินเราเสมอเสมอครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทความของเสี่ยยักษ์-วิชัย วชิรพงศ์ใครๆก็จ้องจะกินเราตลอดเลยครับ ขนาดเสี่ยยักษ์ยังโดนเลยค่ะทุกท่าน คิดเห็นเป็นอย่างไร คอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีจ้า